อ่าผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับ เนี่ยลองนะ เอาเอาเอาสี่พันสามสิบหก บาท คูณ ยี่สิบสี่ เดือน คูณจะได้เท่าไหร่ ก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท อันนี้ดอกเบี้ย สามหมื่น กว่าบาท สวัสดีครับ พบกับผม NatThailand กันอีกแล้วนะครับเอ่อก็วันนี้เนี่ยเปลี่ยนมุมในการ รีวิวบ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มารีวิวบ้าน ผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับ สิ่งที่เราควรรู้เนี่ยกู้ซื้อรถเนี่ย อันเนี้ยโดยประสบการณ์ ตรงจากผมเลยทีเดียว เราก็ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนาะผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงเนาะเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อไป แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม รบกวนคอมเมนต์มาข้างใต้นะ คลิปนี้อาจจะไม่ครบถ้วน แต่ยังไงผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนเนาะโอเค เราเข้าสู่เนื้อหาอย่างที่บอก ผม กู้เขาเรียกกู้สินเชื่อรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เวลาที่เราซื้อรถเราไม่มีเงินสดใช่ไหมเราก็ต้องไปกู้ไฟแนนซ์เพื่อจะมาออกรถ ผมเนี่ยผมเพิ่งซื้อตัวของ Grand Filano ไปเนาะซึ่งตัว Grand Filano เนี่ย ถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ของ Yamaha เองเนี่ย ราคาจะตกอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท เขาจะบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คงเยอะไป หนึ่งจุดเก้า ถ้าเป็นรถยนต์บางรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้ดอกเบี้ย offer ให้ แล้วก็คูณเข้าไปว่าทั้งหมดกี่เดือน อันนี้เขาจะบอกแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเทคนิคของเซลล์ที่จะไม่บอกว่า ถ้าสมมติเราผ่อนทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย ดอกเบี้ยเราเนี่ยเมื่อคูณกับสมมุติ สองจุดเก้าเก้า อย่างเงี้ย มันจะ total อยู่เท่าไหร่ ยิ่งเรา ผ่อนยาวไปเรื่อยๆ สมมติจาก ยี่สิบสี่ สมมติมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเราผ่อนแม่ง ห้าปีเนี่ย ดอกเบี้ยมันก็จะคูณคูณไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราก็ไม่ได้ใส่ใจเราคิดอย่างเดียวว่า โอ้ ผ่อนถูกจังเลย แต่นั่นคือผ่อนถูกแต่ดอกเบี้ยสูงมากครับ แล้วทีนี้มาดูตัวของ Grand Filano ตัวนี้เนาะ ผมซื้อตามเลขสัญญาตรงนี้นะครับ นี่สัญญาซื้อรถยนต์ ผมซื้อในจำนวน หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทจุดสามสิบเก้า สตางค์ ฟังไม่ผิดครับ ราคานี้ทำไม จากที่ผมตรวจสอบกับทางร้าน มันมีเรื่องของประกันรถ สอง ปี ซึ่ง ประกันรถ สอง ปีเนี้ยมันหมายถึงประกันรถหายนะ แล้ว อีรถหายเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นสินทรัพย์ของ บริษัทที่เราไปเช่าซื้อเขาไปกู้เขามา ก็คือ อยุธยา Capital Auto Lease ก็คือของกรุงศรีออโต้ฮะ ชื่อเต็มชื่อแบบนี้เลย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราทำประกัน แต่เราดันทำประกันให้กับบริษัท
ที่ปล่อยเงินกู้ให้เรา
นึกออกไหมคือ รถก็รถเรา แต่เราไปกู้เขา แต่เราต้องเสียค่าประกันภัยให้เขาด้วย สี่พัน กว่าบาท อันนี้เขาชี้แจงมา แล้วก็อีกอันนึงเขาจะไม่ส่งสัญญาว่าตัวเนี้ยเราทำประกันให้กับกรุงศรีออโต้นะว่าถ้ารถหายกรุงศรีออโต้ซึ่งเป็นเจ้าของอ่ารถคันนี้ เพราะว่าเรายังไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเจ้าของโดยตรง เขาก็จะได้ ไม่เสียค่าประกันส่วนนี้ไป นั่นคือสิ่งที่เราควรรู้ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เข้ามาสู่การคำนวณดอกเบี้ยกันเลยดีกว่า ง่ายๆนิดเดียวครับ เวลาที่เราไปตามร้านเนาะ เรา ไปดูนะ ถ้าเขาบอก เนี่ยดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าไปเชื่อครับ ให้เขาคำนวณมา แล้วก็เอาจำนวนอของ เดือนที่เขาบอกว่าผ่อนผ่อนถูกผ่อนถูกเนี่ย มาคูณสมมุติไม่ใช่สมมุติของผมเนี่ยนะ ราคาผ่อนต่อเดือน สี่พันสามสิบหก บาท ตกแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นิดๆแต่ในเนี้ยในสัญญาบอกว่า สองหมื่นห้าพัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเอาจริงๆ สองหมื่นห้าพัน นี่ไม่ใช่ผมคูณไปคูณมานี่คือแบบแม่งสูงอ่ะ เก้าหมื่น กว่าบาทแล้วก็ เนี่ยลองเอาง่ายๆเอา เนี่ยลองนะเอาเอาเอา สี่พันสามสิบหก บาทคูณยี่สิบสี่เดือนคูณจะได้เท่าไหร่ก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท สูงมากนะครับแล้วก็เรากลับไปที่เอ่อเรื่องของราคารถ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทหากเราซื้อแบบว่าซื้อเงินสด เราก็จะจ่ายราคานี้เน็ตๆแล้วก็จะมีเรื่องค่า ประกันพรบทะเบียนอีกนิดหน่อย ไม่เยอะนะฮะ ตรงนี้ แนะนำว่าถ้ามีเงินซื้อซื้อเงินสดดีกว่าเพราะไม่งั้นคุณจะโดน รถเนี่ยแกรนด์ฟีลาโน่ราคาเกือบแสนแบบผมนะฮะหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือ ใช้บัตรเครดิตใครมีวงเงินบัตรเครดิตแสนหนึ่งก็ซื้อแกรนด์ฟีลาโน่ได้นะหรือแบบเปิดวงเงินบัตรเครดิตแป๊บหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งก็ซื้อได้เช่นกันแล้วก็ดอกเบี้ยถูกกว่าที่ผมเช็คของ เค ที ซี นะอยู่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดสี่ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่แน่ใจผมลองคำนวณแล้วเนี่ยดอกอยู่ที่เดือนละสี่ร้อยกว่าบาทสิบเดือนก็ไม่กี่ตังเองถูกป่ะ เอออันนี้ก็ฝากเอาไว้คิดนะฮะสำหรับคนที่ซื้อรถ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็แล้วแต่เวลาที่เขาบอกว่าดอกเบี้ยถูกก็คำนวณมาว่าเท่าไหร่ของผมเนี่ย ถ้าอย่างตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่ที่ผมเอ่อเจอเซลล์ที่ดีเขาก็คำนวณว่าเนี่ยดอกเบี้ยผ่อนห้าปีรถยนต์เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ผมซื้อสวิฟต์สองพันสิบสอง ห้าหมื่นห้าพัน เอง แล้วอันนี้ดอกเบี้ย สามหมื่น กว่าบาทแพงมันกี่เท่า ซึ่งเขาจะไม่บอกเรานะบางที่ บางโชว์รูมเนี่ยผมดูในสัญญาดอกเบี้ยร้อยละ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ศูนย์ ต่อปี โอ้โห ถือว่าโหดพอสมควรนะฮะดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ถ้าใครที่จะ ซื้อรถยนต์ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ก็ให้เขาคำนวณดอกเบี้ยมาให้เลยถ้ามีกำลังผ่อนให้มันหมดเร็วหน่อยก็ผ่อนไปนะแล้วก็อีกอันนึงผมลืมบอก เวลาที่เราไปซื้อเอ่อ เนี่ยตามโชว์รูมอ่ะที่ผมได้มาตอนที่ซื้อรถบอกเนี่ย จ่ายเร็วลดต้นลดดอกไม่ครับผมเช็คแล้วกรุงศรีออโต้มันไม่ได้ลดลดต้นลดดอกนะมันลดในกรณีที่ว่าเราโปะทีเดียวเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ว่าลดต้นลดดอกแบบแบบบ้านคือเรายิ่งเราโปะแบบสมมุติเดือนนี้หมื่นหนึ่ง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 อันเนี้ยถ้าเป็นบ้านเนี่ยในกรณีเคสบ้านมันลดให้จริงแต่ในกรณีของพวกไฟแนนซ์รถยนต์เนี่ยมันไม่ลดให้นะดอกเบี้ยตายตัวครับ อืมยกเว้นว่าคุณแบบจ่ายทีเดียวสมมติผมจ่ายเนี้ยอันเนี้ยไปหมื่นหนึ่งแล้วแล้วผมเห็นเอ้ยดอกเบี้ยมันสูงผมจะจ่าย ทีเดียวอีกอ่าอีกหมื่นหนึ่งมันก็ไม่ลดต้องจ่ายทีเดียวแบบเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเพราะมันทั้งหมดมันเก้าหมื่นถูกไหมเออ เนี่ยโอ้โหตัวเลขเห็นแล้วแบบ มอไซค์หนึ่งคัน ราคานี้ผมไปซื้อเวสป้าเลยดีกว่าเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ได้เวสป้าคันหนึ่งสวยๆหรูๆเลย
แล้วผมก็มีการทำตารางเป็นตารางชีตบน Google เนาะสามารถที่จะเอาไป ใช้ในการตรวจสอบว่าดอกเบี้ยเราอะราคา รถยนต์จริงๆเนี่ยอยู่เท่านี้บวกดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็รวมถึงสามารถใส่ เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยต่อปีว่าที่ทางไฟแนนซ์ให้เราเนี่ย มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้เนาะก็คือตามที่ผม ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือราคารถตามสัญญาเช่าซื้อรถที่ผมโดนอะไรเรียกโดนหลอกแดกนะฮะโดนเซลล์หลอกก็คือราคาเท่านี้เลยฮะ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่บาทจุดศูนย์สองสตางค์ อัตราดอกเบี้ยที่เขาแจ้งไว้ตามสัญญานะก็คือ สิบเก้าจุด ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ยี่สิบสี่ เดือนตรงนี้เราไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องสนใจนะถ้าใครเข้ามาเนี่ยใส่แค่ข้างหน้าแล้วก็ดอกเบี้ยแล้วก็แดงๆพวกนี้ก็ไม่ต้องกรอกอะไรลงไปมันจะคำนวณให้อัตโนมัติอย่างเนี้ยจ่ายต่อเดือนเนี่ย สี่พันสามสิบห้า บาทมันอาจจะมีตัวเลขตกหล่นไปนิดนึงเนาะคืออย่างเช่นผมเพิ่มตัวเลขนิดนึงเออมันก็คือมีจุดสี่อะไรเงี้ย ทางอ่าเขาเรียกว่า ไฟแนนซ์ ก็ปัดให้ผมเป็น สามสิบหก บาท สุดยอดจริงๆ ไฟแนนซ์ไม่ยอมขาดทุนแม้แต่ สลึงสตางค์แดงเดียวนะครับ ก็อันนี้คือจ่ายต่อเดือนนะครับ แล้วก็ ราคาที่ต้องจ่ายจริงๆรวมภาษีนะ ราคาที่ต้องจ่าย รวมภาษีนะ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทจุดหนึ่งหกสตางค์อ่านี่คือราคาที่รวมสองปีคือยี่สิบสี่เดือนสองปีสองปีเนาะ ดอกเบี้ยที่ผมต้องจ่ายให้เขาคือ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก บาทจุดหนึ่งสี่ แล้วถ้าผมตรวจสอบสัญญาดีๆเอาแบบตามราคาบนหน้าเว็บจริงๆนะ ไม่รวมแบบ อย่างอื่นนะคือ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ดอกเบี้ยสมมุติว่ามันดอกเบี้ยเหมือนเดิมเลยนะก็คือ สิบเก้าจุดศูนย์แปด สตางค์ยี่สิบสี่เดือนเหมือนเดิมการผ่อนของผมเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง บาทราคารวมแล้วเนี่ยมันก็จะลงมาอีกนิดนึงประมาณเอ่อน่าจะประมาณ สองพัน นะจากเอ่อ เก้าหมื่นหกพัน เหลือ เก้าหมื่นสองพัน โอ้ยไม่ใช่ สองพัน เอ่อ สี่พัน เยอะนะ ดูสิแล้วที่จ่ายจริงคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อืม แล้วถ้าผม จ่ายสิบสองเดือนสมมุติไปที่ศูนย์อื่นไม่ใช่ศูนย์ที่ผมไปนะตรงบางใหญ่อะเออที่อื่นเขามีสิบสองเดือน ราคาที่ผมจ่ายต่อเดือนคือ หกพันหกร้อย ห้าสิบเจ็ด บาทราคาที่ต้องจ่ายรวมภาษี เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทจุดห้าสิบแปด สตางค์เชื่อว่าไฟแนนซ์มันก็ตบขึ้นมาเออก็ จ่ายดอกจริงๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ถ้าไฟแนนซ์ตบขึ้นก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทมันไม่ยอมเสียขาดทุนหรอกไฟแนนซ์นะ อ่ะแล้วผมเช็คกับ เค ที ซี แล้วใช้สูตรคำนวณเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย เค ที ซี แจ้งผมว่า ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่ราคารถ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ผ่อน สิบ เดือนเขาฟิกว่า สิบ เดือนนะผมก็เลยต้องใส่แค่นี้ ราคาผ่อน นี่จ่ายผ่อนต่อเดือน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทดูสังเกต สิบสอง เดือนกับ สิบ เดือนข้างบนเห็นไหมแล้วก็ดูนี่ จำนวนจ่าย เต็มๆของอันเนี้ยของ เค ที ซี ให้ที่ให้ดอกมาเนี่ย คือจ่ายเพิ่มอีก สี่พันแปดร้อย สอง บาทแค่นี้เองคือใช้บัตรเครดิตดีกว่าถ้าใครมีวงเงินถึงแล้วก็ถ้าไม่มีก็ไปยืมเพื่อนเอาแต่เซ็นสัญญากับเพื่อนนะว่าต้องใช้ จ่ายบัตรเขาจริงไม่งั้นโดนทวงหนี้แล้วถ้าสมมติว่า เราลองไปของธนาชาติอันนี้ผมลองใส่ตัวเลขเล่นๆนะลองลองเอาตัวเลขที่เหมือนกันดีกว่าอ่ะสมมติปุ๊บ ตัวเลขเหมือนกันเป๊ะเลยดอกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่อนยี่สิบสี่เดือนนี่ ดูราคาต่อเดือน สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม บาท ถ้าสมมุติ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ ต่อ ต่อปี แต่ผมว่าคิดว่าไม่น่าใช่ อ่ะ ผมลองใส่สิบ ปึ้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท นี่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจริงคือ แปดหมื่นห้าร้อย กว่าบาท แล้วก็ดอก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกบาท แปดสิบ สตางค์ อันนี้สามารถมาดาวน์โหลดไปได้เลยนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาแล้วเนาะ ผมแนะนำว่าเข้าไปที่ไฟล์ make a copy ก็ได้เพื่อเป็นชีตของตัวเอง ถ้าใครมีคลาวด์หรือจะดาวน์โหลดเป็น Excel สูตรพวกนี้ก็ตามไป แนะนำสองอันนี้นะ เออ แค่นั้นเลย ใส่ตรงราคาตรงนี้ แล้วก็ถ้าตรงนี้ขี้เกียจใส่ก็ไม่เป็นไร ใส่ราคาตรงนี้ ใส่ดอกเบี้ยตรงนี้ ใส่จำนวนเดือนตรงนี้ เน้นย้ำนะฮะ ใส่จำนวนเดือนตรงนี้ แล้วมันก็จะคำนวณที่เหลือให้ ชีตนี้นะฮะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังกำลังจะไปซื้อรถเนาะ ให้ดูคลิปผมก่อน แล้วก็ไปถามที่ร้านว่าราคาขายเนี่ย ตามหน้าเว็บเนี่ย สมมุติ Grand Filano เนี่ย หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แล้วใส่ข้อมูลลงไปทางร้านเนี่ย ถ้าเป็นร้านแบบขี้โกงขี้โกงแบบที่ผมเจอนะ เขาจะไม่บอกเงินที่เราต้องไปกู้กับไฟแนนซ์ เขาไม่บอกนะ ถ้าบาง บาง บางร้านมันไม่บอก รวมถึงไอตัวของพนักงานของกรุงศรีออโต้ด้วย ที่ผมเจอนะ แม่งก็ไม่บอก ดอกเบี้ยมันก็ไม่บอก มันบอกอย่างเดียวคือ สี่พันสามสิบหก บาท แล้วผมเป็นคนสับเพ่าเอง ผมไม่เอามาคำนวณ แล้วก็ไม่ดูเอกสารให้ดี มันก็เลยเป็นราคานี้ ก็รออย่างเดียวรอว่าไอ้ส่วนที่มันเกินมา สี่พัน กว่าบาท เกี่ยวกับอของ ประกันรถหายของมันสองปีมันจะยังไง เพราะว่าเขาก็มีการบอกว่า เออเนี่ย น่าจะใช้เวลาสักเดือนสองเดือนนะ ในการที่จะส่งสำเนามาให้ อ้างนู่นอ้างนี่ ก็รอดูครับ ผมจะดูเอกสารที่เป็นสำเนา สำเนา แล้วผมจะโทรไปเช็คที่ประกันนั้นๆด้วยว่า เนี่ย มีการจ่ายเงินเข้าไปจริง สี่พัน บาท อืม แล้วประกันรถหายจริงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเนาะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีการตรวจสอบเอกสาร แล้วก็ใส่ข้อมูลตามเนี่ยชีทที่ผมให้ไปเนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ